หวัดดีพี่บอส พี่บอสจะไปไหนวันเนี้ย
อ๋ออีฉันจะไปซื้อข้าวแกงมากินสักหน่อยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเนื้อคนเลยแม่ ไม่มีคนมาแถวนี้สักทีเลย หิวชิบเป๋งเลยเนี่ยรู้เปล่าฮะ เมื่อไหร่จะมีอาหารสักทีวะ
อ๋อ พี่บอสคงหิวมากเลยใช่ไหมครับ หิวจนเป้าตุงเลยไหมหาเนี่ย
อ๋ออีฉันก็เป้าใหญ่อยู่แล้วนะ ซอมบี้ตัวเมียก็ไม่มีจะปี้ใครก็ไม่ได้เลย ช่วงนี้มันขาดแคลนทุกอย่างเลยยุคบักตูเนี่ยโอ้ย
เอาแล้วพี่บอสจะไปไหนต่อล่ะครับนั่น
อย่ามายุ่งกับฉันดีกว่านะ
เดี๋ยวมาตบด้วยโพเดียมเลยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะไอ้นั่นมันของบักตู ไม่น่าเล่นกับมันเลย โอ้เหรอครับ
เอ้ยอย่ามาวุ่นวายกับฉันได้ไหมเนี่ย
รำคาญชิบเป่งเลย จะไปเล่นที่ไหนก็ไปไป ไปฟาร์มของก็ไป กูไม่อยากกินเนื้อมึง
ไอ้โลกเคอร์
ปะโถ่เอ้ยแม่งหงุดหงิดสิ้นดีเลย โอ้ อะไรกันนะก็หนาวเนี่ย แค่มาเที่ยว ก็ไล่ผมเฉยเลย ที่นี่ก็เป็นเมืองสมอลวิล เขาบอกว่ามีบิ๊กฟุตอยู่แถวนี้ด้วย ระวังบิ๊กฟุตเดินข้ามถนนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ระวังจักรยานด้วย จักรยานเนี้ยอาจจะขับชนเราตายก็ได้นะครับ ผมจะกลับบ้านนะฮะ แต่ว่าผมไม่มีตังค์แล้วตอนนี้ รอ GC จากแอดมินแจกอะครับ เพื่อจะเอาตังค์ต่อรถเมล์กลับบ้าน ผมคิดถึงบ้านมากเลย เอ้ย เมืองนี้ก็ไม่รู้จะมีอะไรให้กินบ้างนะ สาบานกับผมสักทีที่ว่านี่คือโบสถ์ โบสถ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆ นี่มันโบสถ์กายกรรมหรือว่าอะไรวะเนี่ย สถาปนิกคือทำรูปแบบมาดีมากเลยนะครับ และเหมือนจริงซะด้วยนะ โอ้โห โบสถ์ซอมบี้จะชัดเลยสภาพอย่างนี้แม่ป้าผ่าเอ้ย นะ จะเข้าไปหา หลวงพ่อก็ไม่กล้าเข้าเลยนะครับสภาพนี้ว่าหลวงพ่อไม่น่าจะอยู่เลย <laughs> เอ้ย มากด ไอ้ตัว P อันนี้ก็เป็นระบบ craft ของนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถมา craft ของได้แล้วนะครับ สามารถกด enchant ได้ทุกไอเทมเลยนะครับผมตอนนี้นะ ทำของได้หมดเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะได้สิ่งของเหล่านี้นะครับ เราก็ต้องมาฟาร์มบอสก่อนนั่นเองนะครับ บอสทุกตัวทุก map นะครับ ก็จะมี spawn ไอเทมทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยนะ ตอนนี้ผมแนะนำว่าลอง craft ใส่ดูเซตเนี้ยสำหรับสายฟรีเนี่ย นะใช้ได้แบบชิลๆเลย ลง no drop แบบเฟี้ยวๆหล่อๆเลยครับ เซตโคมเซตนี้สวยจริงๆนะ ผมบอกเลย เพราะมันเป็นแบบว่า เป็นโคมตัดดำนะครับ เป็นเงาสวยมากๆเลย ยกทั้งเซตเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหาชิ้นส่วนให้พอด้วยนะครับ ถ้าเกิดชิ้นส่วนเหมือนไอเทมชิ้นเนี้ย ครบใช่ไหมครับ เราก็สามารถกด enchant item ได้เลย ไอเทมก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเราเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าชิ้นส่วนไม่พอนะครับ ก็ไม่สามารถ craft ได้นะครับผม นะ เนี่ยหัวตัวปืนก็จะใช้ชิ้นส่วนที่ต่างกันไปนะ ส่วน เซตอีเวนต์นะครับเซตอีเวนต์เก่าเนี่ยก็สามารถแลกได้อยู่นะครับผมเวลาเรา craft เอ้ยไม่ใช่เรา craft ดิเวลาเราฟาร์มใบแดงๆเนี่ยมาได้นะครับได้ตามจำนวนเนี่ยแล้วมากด enchant item ได้เหมือนกันฮะอันนี้คือระบบใหม่ที่อัพเข้ามานะครับก็คือระบบทำของแลกของนั่นเองนะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะอัพระบบเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกก็ค่อยว่ากันนะฮะเอาทีระบบนะระบบเดียวก็แหมแก้บั๊กกันมันแล้วเนี่ยกู <laughs> นะวันนี้ก็ จริงๆมาแคปรูปเฉยๆนะผมมาแคปรูปเพื่อจะทำหน้าเว็บใหม่นะครับให้มันเป็นแบบว่าเป็นทางการขึ้นมานิดนึงอะนะ official อะไรเงี้ยแบบนั่งเยี่ยวอะ นะครับผมเดี๋ยวจะทำเว็บขึ้นมาใหม่ ก็เลยมาแคปรูปตัวละครไว้แบบเอาไว้ตัดต่อไว้หน้าเว็บโกโก้อะไรเงี้ยแหละก็เลย อย่างที่เห็นนะกลายเป็นคลิปเฉยเลยช่างมันเถอะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมีปัญหาอะไรก็ติดต่อทางเพจนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ จุบตูดนะเมื่อกี้เสียงจุบตูด